สิ้นเสียงหกล้ม ร่างหญิงวัยกลางคน ถูกนำออกจากห้องน้ำเพื่อส่งมือหมออย่างเร่งด่วน แม้พ้นขีดอันตราย แต่ผลจากเส้นเลือดในสมองแตกทำให้เธอกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง อาการอัมพฤกษ์ทำให้ไม่สามารถทำงานที่รักในวงการบันเทิงได้อีกต่อไป เธอคือลินดาค้าธัญเจริญ นางเอกผู้อาภัพได้รางวัล แต่กลับไม่ได้รางวัล ลินดาค้าธัญเจริญ ชื่อเล่นดา เกิดเมื่อวันพฤหัสบดี แรมสิบค่ำเดือนห้า ปีวอก ตรงกับวันที่ ห้า เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ราศีมีน ด้วยใจรักด้านการแสดง ทำให้หลังเรียนจบ ลินดาเข้าสังกัดช่องสาม ในฐานะนักแสดงฝึกหัด ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เริ่มมีผลงานละครเรื่อง ความรัก ตอนใครผิด ออกอากาศทางช่องสาม ในบทนักแสดงสมทบเป็นเรื่องแรก ต่อด้วยเรื่องหลานสาวคุณหญิง ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ทางช่องเก้า และละครอีกสามเรื่องจากสามช่อง ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม คือเรื่องสามอนงทางช่องเก้า รักนั้นนิรันดร ช่องเจ็ด และสิคลิน เทวินตา ทางช่องเจ็ดสมบูรณ์สุขนิยมสิริหรือเปียกโปสเตอร์ ช่างเขียนใบปิดหนังมือเอก ได้จับมือกับเพื่อนๆ ออกนิตยสารเกี่ยวกับหนังไทยขึ้น ชื่อว่าดาราภาพทำให้เขาเป็นผู้กว้างขวาง รู้จักผู้คนมากมาย เมื่อทนกระแสเรียกร้องจากแฟนๆไม่ไหว ในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เปียกโปสเตอร์ จึงลุกขึ้นกำกับหนังเรื่องโทน เป็นเรื่องแรกในชีวิต หนังถ่ายทำด้วยระบบฟิล์ม สามสิบห้า มิลลิเมตร ด้วยเนื้อหาฉีกขนบแหวกแนวตลาด จึงสามารถกวาดรายได้เกินคาดถึง หก ล้านบาท ทำให้เปียกโปสเตอร์ วางพู่กันไว้ชั่วคราว หันไปกำกับหนังอย่างจริงจัง และหลายเรื่องที่กำกับมักเป็นหนังที่มีชื่อพยางค์เดียว จนได้กลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เช่นเรื่อง โทน ดวง ชู้ จนถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เขาเตรียมสร้างเรื่อง แก้ว ก่อนหน้านี้หนังเรื่องแก้วไม่ได้ชื่อแก้ว แต่ชื่อว่าหัวใจเพรียกหา และพระเอกที่ได้วางไว้ในตอนแรก ก็ไม่ใช่ทูลหิรัญทรัพย์ แต่เป็นจตุพลภูอภิรมย์ ขนาดเปียกโปสเตอร์ ได้บอกกับจตุพลว่าต่อไปนี้ห้ามตัดผมจนกว่าจะถ่ายทำเรื่องนี้เสร็จ เพราะพระเอกในเรื่องหัวใจเพรียกหาเป็นนักดนตรีต้องไว้ผมยาวแต่ในที่สุดแล้ว หนังเรื่องนี้ก็เลื่อนการสร้างอย่างไม่มีกำหนด ทำให้จตุพลต้องตัดสินใจตัดผมเพื่อเล่นเรื่องอื่นที่ติดต่อเข้ามา พอทุกอย่างเคลียร์กันเรียบร้อย หัวใจเพรียกหาได้หยิบขึ้นมาดำเนินการสร้างอีกครั้ง คราวนี้เปลี่ยนชื่อเรื่องจากหัวใจเพรียกหาเป็นแก้ว ได้โรเบิร์ตหิรัญทรัพย์ นักแสดงสมทบจากเรื่องอารมณ์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มาเป็นพระเอกแทนจตุพล เปลี่ยนชื่อหนังไม่พอ เปลี่ยนชื่อผู้ที่มาแสดงเป็นพระเอกด้วย จากโรเบิร์ตหิรัญทรัพย์ เปลี่ยนเป็นทูลหิรัญทรัพย์ เปียกโปสเตอร์ ได้นางเอกละครโทรทัศน์อย่างลินดาค้าธัญเจริญ มาเป็นนางเอกหนังเรื่องนี้อย่างลงตัว แก้ว ปี สองพันห้า ร้อยยี่สิบสาม หนังฉีกขนบแหวกแนวตลาดอีกเรื่องของเปียกโปสเตอร์ ที่ให้นางเอกเป็นเมียน้อยเศรษฐี เข้าฉายวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ในโรงหนังหลายโรงในเครือ ปรากฏว่าหนังประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้น พระเอกนางเอกใหม่ถอดด้าม ทูลลินดา แจ้งเกิดได้สำเร็จได้ไปต่อในเส้นทางสายมายาในหนังเรื่องแก้วมีเพลงประกอบหนังชื่อความรักเพรียกหาเรวัตพุทธินันท์แต่งคำร้องสรายุทธสุปันโนแต่งทำนองวินัยพันธุรักษ์ขับร้องได้กลายเป็นเพลงฮิตติดหูวัยรุ่นยุคดิสโก้ทันทีลินดาค้าธัญเจริญเข้าวงการรุ่นราวคราวเดียวกับเพ็ญพรไพฑูรย์รุ่งนภากิติวัฒน์ดวงตาตุงคมณีและนวลปรางตรีชิตเล่นหนังเรื่องแก้วเป็นนางเอกเรื่องต่อมาเป็นนางร้ายมีผลงานมากมายหลายเรื่องเช่นทองผาภูมิละอองดาวภูชิตนริศราหลานสาวคุณหญิงปริศนาและเกียรติศักดิ์ทหารเสือเป็นต้นเริ่มเล่นหนังปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ก็หยุดเล่นหันไปเล่นละครโทรทัศน์กับเป็นนางแบบแทนลินดาเริ่มเล่นละครโทรทัศน์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เรียกได้ว่าพอเข้าวงการหนังก็เล่นละครควบคู่ไปด้วยพอชื่อเสียงในวงการหนังแผ่วลงแต่กลับพบว่าในวงการละครโทรทัศน์นั้นเธอดังเปรี้ยงปร้างจริงๆเช่นเรื่องชลาลัยรัศมีจันทร์พิศวาสปีกทองสตรีที่โลกลืมความรักแสนกลอีสาไฟริษยาและขมิ้นกับปูนเป็นต้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ลินดาได้รับรางวัลเมขลาสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากละครเรื่องชลาลัยทางช่องเก้าปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้รับรางวัลตุ๊กตาทองทีวีมหาชนนักแสดงนำฝ่ายหญิงยอดนิยมจากละครสงครามพิศวาสออกอากาศทางช่องสามจัดโดยหนังสือพิมพ์บ้านเมืองลินดานอกจากเป็นขวัญใจผู้ชมยังเป็นที่รักที่นิยมของเพื่อนศิลปินร่วมวงการด้วยกันมนุษยสัมพันธ์ดีมีน้ำใจใครๆก็อยากเข้าหาแต่ที่เข้ามาในชีวิตก็ใช่ว่าจะเป็นแต่เรื่องดีเรื่องง่ายราบรื่นอย่างเดียวเท่านั้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด หนังเรื่องผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอดที่เธอแสดงนำเป็นบทประพันธ์ของโบตันกำกับโดยเศรษฐีตุ๊กตาทองวิจิตรคุณาวุฒิเป็นหนังเยี่ยมนักแสดงดีที่มีบุญแต่กำบังหนังเข้าชิงตุ๊กตาทองสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด มีเรื่องผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอดโดยลินดาค้าธัญเจริญเรื่องครูสมศรีโดยชาลิตาปัทมพันธ์และเรื่องดวงยี่หวาโดยใหม่สิริวิมลกรรมการทั้งหลายได้ตัดสินลงคะแนนเป็นเอกฉันท์ให้ลินดา เจ็ดจุดสาม คะแนนให้ชาลิตา เจ็ดจุดหนึ่ง คะแนนและให้ใหม่ เจ็ด คะแนนนั่นหมายความว่าลินดามีคะแนนชนะอย่างขาวสะอาดแต่ผลประกาศบนเวทีวันนั้นผู้ที่ได้รับรางวัลกลับเป็นใหม่สิริวิมลเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ข่าวเช้าหน้าหนึ่งเมื่อคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหมดได้ลุกขึ้นประท้วงด้วยการวอล์กเอาท์หรือเดินออกจากห้องประชุมทันทีหลังสิ้นเสียงประกาศลินดาค้าธัญเจริญกลายเป็นนางเอกที่ได้รางวัลแต่กลับไม่ได้รางวัลอย่างน่าเสียดายและน่าเห็นใจที่สุด แน่นอนรางวัลคือกำลังใจของคนทำงานแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือการลุกขึ้นเดินต่อพิสูจน์เส้นทางย่างก้าวด้วยหัวใจและฝีมือล้วนๆและเธอก็พิสูจน์แล้วว่าเธอสามารถยืนหยัดได้อย่างสง่างามและมั่นคง ลินดาเล่นหนังเล่นละครและเป็นนางแบบอยู่พักใหญ่ต่อมาพบรักและสมรสกับนักธุรกิจด้านเพชรพลอยก่อนหันไปร่วมหุ้นกับสามีทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับจิวเวลรี่และด้านเสริมสวยซาลอนทำให้หายไปจากวงการพักหนึ่งแต่สุดท้ายเพชรพลอยก็หมองแสงความรักมาถึงทางตันความสัมพันธ์มาถึงจุดที่ต้องเลิกร้างหลังหย่ากับสามีลินดาใช้ชีวิตโสดอีกครั้งหันหลังให้ธุรกิจหวังมุ่งจิตเข้าหางานบันเทิงที่เธอรักอีกคราแต่ต้องมาพบกับสิ่งที่ไม่คาดคิดเสียก่อนหลังเข้ารับการรักษาอาการเส้นเลือดในสมองแตกเป็นอัมพฤกษ์ป่วยติดเตียงหลายปีพอเริ่มอาการดีขึ้นบ้างลินดาหวังใจอยากออกมาแสดงละครให้แฟนๆได้ดูอีกครั้งแต่ยังไม่ทันได้ทำตามที่ตั้งใจคุณหมอก็ตรวจพบเนื้อร้ายในช่องปากเธอเป็นมะเร็งบริเวณโคนลิ้นต้องได้รับการรักษาเป็นการด่วนลินดาค้าธัญเจริญเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มีเดือนเต็มสาลิตุลกัลยาณมิตรร่วมวงการคอยให้กำลังใจอย่างใกล้ชิดตลอดมาและแล้วเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ลินดาได้เสียชีวิตลงจากอาการปอดติดเชื้อด้วยวัย หกสิบหก ปีมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบหกนาฬิกา ณ วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของญาติสนิทมิตรสหายครอบครัวแฟนคลับและเพื่อนดาราศิลปินและนี่คือคำพูดสุดท้ายที่ตุ๊กเดือนเต็มสาลิตุลได้เขียนถึงลินดาค้าธัญเจริญด้วยรักและอาลัยจากเพื่อนถึงเพื่อนมีดังนี้ อาลัยรักลินดาค้าธัญเจริญ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงชีวิตหนึ่งของคนเราต่างเดินทางผ่านช่วงเวลาที่สวยงามช่วงเวลาที่ทุกข์ร้อนผ่านร้อนผ่านหนาวจนถึงก้าวสุดท้ายของชีวิตลินดาเพื่อนรักได้เดินทางผ่านทุกสิ่งดังกล่าวมาแล้วอย่างสวยสง่างามในวันที่ลินดามีชื่อเสียงเป็นดาราอันดับหนึ่งของประเทศลินดาสวยเก๋ที่สุดเป็นที่รักของทุกคนจนถึงวันนี้ลินดาก็ยังสวยที่สุดใบหน้าอิ่มสวยไม่มีเปลี่ยนแปลงก้าวสุดท้ายในโลกมนุษย์ของดาจบลงแล้วขอให้ก้าวใหม่ของดาเดินทางสู่ภพภูมิที่สวยงามในโลกใบใหม่ที่พวกเราต่างต้องเดินทางไปถึงด้วยกันทุกคนขอบคุณดาเพื่อนรักและขอบคุณสวงสวรรค์ที่อนุญาตให้ตุ๊กได้ทำหน้าที่เพื่อนที่ดีเป็นกัลยาณมิตรต่อกันตลอดระยะเวลา สิบแปด ปีเต็มจนวันสุดท้ายของชีวิตรักและระลึกถึงลินดาเพื่อนรักเสมอตุ๊กเดือนเต็มสาลิตุล หกเก้า Stories ขอร่วมส่งทางให้คุณลินดาค้าธัญเจริญ เดินทางสู่สุคติภูมิด้วยครับ